สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
อาวอาเอื้อยพี สุขุสุขคน สวัสดีระบลูกละ
สวัสดีครับ
สวัสดีคักๆนี่แม่เอาไหม
คักๆแล้ว
บ่แม่นพูนแม่หันหน้าไปหากล้องแล้วก็สวัสดีดีๆนี่เป็นหยัง
สวัสดีครับ
แห้งๆ
สวัสดีครับ
โอ้ยแห้งโพด <laughs> สวัสดีครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับส้มแล้วก็รับฟังนำอัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอ้อีกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา เข้าพรรษานี่เป็นประเพณีของประเทศไทยของคนอีสานบ้านเฮาและก็ของ พุทธศาสนิกชนทุกท่านของศาสนาพุทธบอกง่ายๆหลดไป ในการเข้าพรรษา
แงะแงะแงะ
การเข้าพรรษานี่ถือว่าเป็นการตั้งสัจจะวาจาการกระทำ
การกระทำของตนเอง
ผู้ลางคนที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของพระเด้บ่แม่นเป็นเรื่องของโยมนำถามว่ามันไปตั้งสัจจะจังไดก็คือผู้ลางคนก็สิ ตั้งสัจจะว่า ในช่วงที่เข้าพรรษา3 เดือนนี่ ผู้ขาสิบ่กินเหล้า ก็สิมีบ่กินเหล้าเนี่ย หนึ่งบ่กินเหล้าสอง บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือว่าสิเป็น บ่ขี้ตัวจังซี่ก็มี ในช่วงเข้าพรรษานี่ แต่ว่าส่วนผมบ่ โอ้ยยังบ่ม่วนอาหารเลยนะให้เว้าดีๆมันเป็นหยังอีนี่ นั่นเห็นบ่นั่นแมงวันตอมแล้วนะ <laughs> ผู้ลางคนก็ ตั้งสัจจะวาจาโอ้3 เดือนนี่กูสิเศร้ามีเมียหน่อยก็นะ
แซ่บอีหลีนะพี่น้อง
จังซี่ก็มี เอา จักลูกผู้ใดดอกครับเป็นตาฮักคือพ่ออุบัติ <laughs> ผู้ลางคนก็สิตั้งสัจจะวาจาคือว่าล่ะ ส่วนผมนี่ก็สิตั้งคือกันอยู่ สิให้โอกาส
มาแล้วครับ
เว้ยเนี่ยลืมสมบัตินี่เอา อีพ่ออีแม่เลย สิ โอ้หนักคือกันบ่ครับพี่น้อง <laughs> ปานสร้างมานั่งทับวะ ก็สิตั้งอธิษฐานไว้ว่า สิบ่ซื้อเลข สิบ่ซื้อเลข หลายสิซื้อหน่อยๆตั้งซ้ำนี่ล่ะ เอาง่ายๆ คือช่วงเข้าพรรษานี่ก็ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็สิภาวนาเข้าพรรษา ช่วง3 เดือนนี่ก็สินั่งสมาธิเดินจงกรมก็ว่ากันไป นะครับอันนี้
ขี้แขวดอง
คือทางพระ ทางโยมกันแล้วแต่เฮาสิตั้งนะครับก็
ขี้แขวดอง
ตั้งมั่นอยู่ในความ ดีความงามไปจังซั่นล่ะ
ขี้แขวดอง
มัน คือช่วงเข้าพรรษานี่มันเป็นช่วงที่บ่มีบุญมีงานหยังดอกผู้ละก็สิมีแต่
ขี้แขวดอง
อันเว้านี่เว้าก็เว้าได้ตอนนี้นี่คือมีคลื่นแทรกนี่ไหมครับ ก็คือในการเว้านี่นะ คือ พอหลังจากที่เข้าพรรษาแล้วก็สิเป็นออกพรรษา
เขียวดอง
พอออกพรรษานี่เขาสิมีหนังแน่มีหมอลำแน่เด้ครับบัดนี้เริ่มออกงานเด้ก็สิมีบุญ พระเวทบ้านนั่นบ้านนี้มีบุญอันนั้นอันนี้นะ สมัยตะกี้มันสิเป็นจังซั่นซุมื้อนี้ก็สิมีหมอลำหมู่อยู่ แต่ว่าหนังกลางแปลนนี่เริ่มเบิดไปแล้ว หนังกลางแปลงสมัยตะกี้นี่ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เขาเจ้าสายออกมานี่ บ่ธรรมดา โดยเฉพาะหนังที่ออกแนวกิโลติกก็มี แต่ว่ามันมีปัญหาหม่องนี้เด้คันว่าหนังกลางแปลงสมัยตะกี้นี่
แขวดอง
คันกำลังสิเข้าได้เข้าเข็มคันกำลังสิโอ้ยสุดยอดแล้วกำลังหวดมองเบื้องแล้วล่ะ
โฆษณา
เปื่อยหน่วยรถครับ
โฆษณา โฆษณา
ไม่หยัง
โฆษณา
บ่แม่นโฆษณา
เผลอ
ฟิล์มขาด <laughs> มันเป็นม้วนฟิล์มอันหวยแอกที่ทางหน้านี่เกิดบ่ทันนะครับพี่น้อง <laughs> เกิดบ่ทัน
ทัน
อัน ฝาก ไปหาพี่น้องทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดอยากบริจาคนาฬิกาให้ผมนี่ขอจักเรือนเนี่ย เอาของต่างประเทศเด้อ แต่ว่าอัน
ขอไอ้โมกเด้อ
ฮะ
ขอไอ้โมกเด้อ
บ่ฮู้จักดอกไอ้หมู มันกินได้บ่ล่ะไอ้หมู
ได้
ฮะ
ได้
ปนเสียบคือปลาทูบ่
คือไปดู
ว่า
นี่
ถ้าวิลีเนี่ยสุดนี่มื้อใดสิเอาไปบริจาค
มื่น
มื้อน เบิ่งเนี่ยกระดุมกับบ่สามัคคีกันแล้วครับแตกซ้ายแตกขวาแล้ว <laughs> มื้อนี้ครับผมสิพาไปเบิ่งอันเบี้ยมะเขียบกับอัน เบิ่งมักนาวความเป็นไปของมักนาวนำอยู่ พี่น้องพี่นางนะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะคือตอนนี้นี่ผมกำลังมีแนวคิดว่า อยากให้พี่น้องพี่นางนี่มาจองต้นไม้ครับมาจองหมากไม้ผมนี่ มาจองต้นไปเลยผมสิบ่ใส่สารเคมีอิหยังครับบ่จำเป็น เนี่ย พอสิมีแกนสารเนี่ยก็โอ
ฮอตเล้ย
ย มาจองไว้ครับเดี๋ยวผมเป็นหมากปุ๊บนี่ผมสิส่งให้เลยครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทาง
อ่า
YouTube นี่แหละครับพี่น้อง
ปล่อยเกียร์ละ
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพารถจังหน่อยก่อน คนไทยก็บ่เป็นธรรมดาเด้ คนไทยนี่
อ้วน
เป็นเมียของลูกชายผมผู้เด้บ่ธรรมดาเด้ เล่าเหรอด้วยเป็นตาฮักคือหยังนี่ มันเป็นจังซี่เด้ก็คือ แม่ยิ่งกับผู้ชายนี่
มันบอกสน
มีผู้ใดฮู้บ่ คือแม่ยิ่งนี่ โอ้ยอย่าฟ้าวเว้าเรื่องแม่ยิ่งเลยเถอะไปเอาเว้าเรื่องมักนาวก่อน นั่นว้าวเริ่มเป็นบางแล้วเด้บัดนี้เห็นบ่ตะกี้เห็นเป็นดอกกันบ่ เบิ่งบัดนี้อันนี้คือมักนาวปลอดสารเคมีเลยครับอันนี้ นี่ เห็นบ่ดกบ่ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้พูดนะ เอานี่เบิ่งเอานี่ ดกว่าเคยเห็นบ่บักนาวดกปานนี่ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย บ่ใส่หยังแล้วแต่มันสิเปลี่ยนไป มันก็ดกให้อยู่มันย่านตายมันก็สิดกตัว นี่แหละครับ เห็นว่านี่มันดกได้บาดนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเรื่องกับสารเคมีครับเอามันตามธรรมชาติเลย มางอมาเรื่องไม่ยิงจังหน่อยก่อน คือไม่ยิงนี่เป็นจังซี่เด้ไม่ยิงกับผู้ชายเนี่ยมันมีคำถามถามว่า ผู้ใดใส่กางเกงในเปลืองก็กัน สรุปก็คือไม่ยิง นี่เดือนหนึ่งนี่เขาสิเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งได้ไม่ยิงนี่ สังเกตเบิ่งโลดเมียไผก็ได้ฮือผู้เสียผู้สาวซุมื้อนี่ก็ได้ครับพี่น้อง คันเห็นกางเกงในขายราคาถึงนี่หุ้มปานกันกับแมงวันตอมปลาแดกจักว่าเขาเป็นหยัง หุ้มแต่กางเกงในหั่นแหละกับเสื้อใน ตัวละ10 บาทเนี่ยตัวละ15 บาทเนี่ยนี่หุ้มปานกันก็บ่เคยพ้อเคยเห็นถามว่าซื้อมาใส่บ่บัดนี้บ่ครับซื้อมาใส่ตู้ไว้โอ้ย ลิ้นซักตู้ทั้งใต้บ่มีหยังมีแต่กางเกงในแหละเต็มอยู่หั่นบ่ใส่ บ่ใส่เที่ย มันเป็นจังซั่นตัว แต่ผู้ชายบ่ ห้วยว่าเป็นหัวกางเกงในนี่ว่าแม่นปลาหมึกกันที่เขาไปอันย่างขายแล้วเขารีดออกมาเป็นเปียๆได้ไหมครับพี่น้อง ปานบุญได้กันว่าผู้ชายเด้ ต่างกันครับกับแม่ยิงอะนะ มันเป็นจังซั่น จักว่ามันเป็นแนวใด นี่ครับอันนี้มักบัวพัฒนาเลยนะครับเด้อบัดนี้ คลิปแรกๆนี่ที่ผมลงไปนี่มันยังเป็นติ่งหน่อยๆอยู่บาดนี้มันใหญ่แล้วครับบัดนี้ เริ่มสิเปลี่ยนหมากแล้วเด้อฝากฮอดอยู่บ่ดีนำเด้อ คันอยู่บ่ดีอยากได้มักบวบไปกินก็ ย่างละทงมาโลด มื้อใดว่างๆก็ย่างมา เดี๋ยวสิไปฮับโลดดอก มาเก็บบักบวบไปแกง สู่พี่น้องกิน พี่น้องทั้งต่างประเทศพู้นนะ ที่ให้ท่าให้เบิ่งเป็นธรรมชาติดีผู้ลางคนบ่แฮงมาคอมเมนต์อยู่เป็นธรรมชาติดีค่ะเพิ่นหาว่าดอก <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องให้กำลังใจกัน สุขุสุคนอันที่เห็นอยู่ทางหน้านี่นี่มักพริกครับพัฒนาแล้วบัดนี้เริ่มเขียวแล้วหลังจากที่เราปลูกไปนี่มันก็สิเริ่มติดแล้วครับบัดนี้ เริ่มติดเป็นแถวเป็นแนวงามๆแล้วครับบัดนี้ เนี่ยโอ้ยนายเลขาเด้ บ่มีเวียกหยังดอกแต่ละมื้อนะ ไปหาควัดเปี้ยวพริกถิ่ม กับเฮาเนี่ยบ่เป็นตาโอ้ยจังแม่นมันสิเด้เอาพี่น้องพี่นั่งครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ก่อนเนาะ ฝากขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับพี่น้องที่ผมบ่ได้ไปคอมเมนต์หรือว่าผมบ่ได้ไป เข้าไปเบิ่งคลิปเพราะว่ามันลางเทื่อก็บ่มีเวลาเข้าไปเบิ่งนะครับคันนั้นผมก็สิพยายามไปเบิ่งย้อนหลังให้เด้อครับเด้อขอบคุณกันหลายๆครับสำหรับ ให้เกียรติการให้เกียรติติดตามรับเบิ่งรับฟังกันเด้อครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ